ทุกคน นี่เลยค่ะ ใกล้แหล่งน้ำแบบนี้นะคะ วิวสวยมาก สวยจริง ภูเขาก็มีมองเห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ สวยมากเลย ก็การเป็นอยู่ที่นี่เขาจะทำการประมงนะคะ หาปูหาปลานะคะ ใครมาอยู่ที่นี่มีปลากินตลอดนะคะ กุ้งหอยปูปลามีครบเลยนะคะ ทุกคน เนี่ย ขนาดป้าอ้วนมาที่นี่บ่อยๆได้กินปลาแดดเดียวบ่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาย่างส้มตำตอนเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ได้จากปลาในอ่างนี้ค่ะ ดูสิวิวสวยมากเลย แล้วเสียงนกร้องตอนเช้าๆนะคะ ตอนเย็นก็จะมีน้องๆเด็กนักเรียนนะคะ มาออกกำลังกายที่นี่เยอะเลยนะคะ แล้วฝั่งนู้นเขาก็น่าจะเป็นเอาปลาขึ้นค่ะ ถ้ามองเห็นไกลๆจะเอาปลาขึ้นทุกเช้าเลยนะคะอุ้ยวิวสวยมากทุกคน แล้วตอนนี้ก็จะมีพี่ๆเขาตกปลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าได้ไหม
เอาไปบ้านเหมือนนะครับปลากระเด็ก
<laughs> เลยว่าได้ทายเลยเอาไปบ้านเบิดแล้วสันว่า
ครับน้ำพุเหลืองยายเลี้ยนนะครับเนี่ยเราก็นุกว่านะครับ
บ่กำลังครัวบ่
ครับปลาตะเพียนปลานิล
โอ้อุ้ยเพิ่นเอากลับบ้านแล้วว่าสันว่า
มันไม่มีครับแม่ บ่อนี้ไม่มีปลาสลิดครับ
เพิ่นเอาปลาขึ้นไปแล้วสันเราไม่ทัน เพราะว่าที่นี่ก็ใช้ชีวิตแบบหาปูหาปลานะคะปลาโถ
เป็นแม่ยังไงแม่ตัวเนาะ
มาตั้งไหนครับเนี่ย
มาแต่นายูงค่ะ
เว้ยเจ้าก็ได้
โอ้บ้านนายุง
ยังก็ไปเอิ้นกันเนาะผู้สาวว่าซั่นตัวเนาะ
มานะ
โอ้ยมาเนี่ยแม่
อืม
สาวอยู่ไหน
เอื้อยยังไงเนาะ
อย่าไปพูดหรอกครับ
นี่เลยค่ะทุกคน
จิตใจพี่ละ
อันนี้กระป๋องเหยื่อบ่หรือได้ปลาแล้ว <laughs> ยังบ่ได้เนาะเนี่ยทุกคน
ครับยังบ่หมานเลยครับ
ผมกูเด้
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
<laughs> เพิ่งมา <laughs> นี่เลยทุกคนการใช้ชีวิตของที่นี่นะคะ
ครับเพิ่งพากันมา
หาก็ตื่นครับ
หาก็ตื่นแต่ว่ารู้สึกว่าปลาเอาขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน
อยู่บ้านป้าเปียวแล้วครับป้านะครับ
ผู้สาวผู้ใดเบิ่งก็กดไลค์ให้เด้อผู้บ่าวไทยบ้าน
อ่ะไปบ้านป้าแป๋วแล้วบ่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปที่นั่นกัน
ไปถ่ายรูปเบิ้งครับ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะทุกคน เผื่อเวลาไม่แน่ใจว่าช่วงเดือนไหนก็จะมีแข่งเรือที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมลอยกระทงที่นี่ค่ะทุกคน สังเกตว่าจะมีโป๊ะมีอะไรด้วยนะคะ มีกิจกรรมที่นี่คนเต็มเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน ปลาของเรามาที่นี่แล้ว เดินทางมาที่นี่แล้วอุ้ยอันนี้เป็นปลาธรรมชาติแม่ตากแดดให้เนี่ยพูดอะ
ปลากินนี่ก็สี่โตแล้วเด้อ
โอ้
ว้าย
ตากแดดให้น้ำแน่อยาก
อันนี้แม่
กินปลาแดด
ได้แปะปลาแดดเดียวได้แม่ตากไว้
บ่
อันเดียวกันละปลาเนี่ย
ทุกคน
เนี่ยเอาไปทายพุ่น
โอ้แต่อยาก กิน
โอ้แซ่บก็ปลาเนี่ยอ่าง
ปลาอันนี้ ปลาธรรมชาตินะคะ นี่เลย ทุกคนยังไม่ได้ปลดปลาด้วยนี่
แต่ว่าช่วยพ่อกดปลา
อย่า เหรอ อุ้ย ดูนี่ อันนี้คือวิถีชาวบ้านนะคะ นี่เลย หาอยู่หากินแบบนี้นะคะ ทุกคน
อันนี้ปลาอะไรอ่ะพ่อ
นะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากิน ปลากิน
ไว้ตั้งเลย
เอ๊ะแม่ตากไว้นะ
ค่ะทุกคนอีกหลังนึงนะคะป้า อันนี้คือวิถีชาวบ้านนะคะเพี่
เออ พ่อใหญ่อันเพิ่นไปใส่ด่างเพิ่นได้มื้อน่ะ
ป้า โถ
ได้ทุกวันนะเนาะ
ป้า
ได้อันมื้อนี้มันได้ใครก็เสมออยู่
โถ โถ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 
โอ้ยดูนี่
บ่ธรรมดา
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ปลาอีหยังแน่นี่
ปลาสูตรเอ้าปลาสูตรเนาะมีกุ้งก็มีปลาสูตรจ้ะล่ะ
ปลาจะแซ่บแท้บัดนี้ปลาโถ
ปลาสูตรจ้ะ ปิ้งกินกับตำหุ่งเนาะ
ปลาโถปลาช่อนทุกคนดูเลย ดูนะ
พ่อไม่ได้ไปลงไอ้ ที่อ่างกับเขาเนี่ย
เออที่อ่าง
เขาได้ตัวใหญ่อันนั้นปลาใหญ่
มันน้ำ เขามันต้องด่างอันนั่นด่าง3-4เซนอันนี้ด่าง2 เซน 5
อันนั้น12 เส้นนะแม่
เออดอกเขาได้ตัวใหญ่
ปลาโถปลา
ไม่ลองเอาด่าง
คนเอ้ย
ถ้าเพิ่นได้จังซี่ซุมื้อใครอยู่น่ะ
ปลาไหม
ปาด
ซุมื้อเซน5บ่ได้ยินเสย2
อ๋อ
เซน 5
ปลา
แย่งของไปวัดให้ฝ้าไปวัด
ปลาบู
โอ้ยถ้าเป็นแม่เธอนี่โอ้โห
เนี่ยบ้านจังหัน
ถ้าเป็นหนูแกะบ่หนูสีกด่างเลย
โอ้ยมันขาวหน่อยบ่ต้องมาจับดอกขาวค่ะเอามาไผ่พ่อใหญ่เบิ่งแหน่ป่า